มาผู้ชม ต่อจากพินาต้าเลย โอ้ยวันนี้ไม่ไม่ปัวไม่ปังเลยว่ะ จริง ฮะ โอเคครับผมอยู่กับผมนะครับแอดนัทเหมือนเดิมนะช่องแอดนัด X3 นะครับผมมา ชอบถูกใจนะครับ ถ้าใช่ก็ยังไงก็ รบกวนคอมเมนต์คุยกับผมได้นะผู้ชมนะเออไม่ใช่รบกวนคุยกับผม คอมเมนต์คุยกับผมได้นะครับผู้ชมนะเออ ตอนนี้มีช่องแอดนัด X3 ที่เดียวนะครับผมใครเจอผมที่อื่นก็คือแม่งดูดคลิปผมไปลงอะ แค่นั้นเองนะครับผม โดนจนท้อแล้วครับตอนนี้นะครับตั้งแต่ spk89 นะฮะแอดนัด X2 นะผู้ชม โดนจนเหนื่อยอ่ะจนเหนื่อยอ่ะจนท้ออ่ะพี่ มาไปแล้วนะครับผม ไปกันต่อครับพี่ชุย ไป เอาอีก เอาอีก โอ้โห อืม เริ่มเกลืออมเคเริ่มเกลืออมเคอมเค ล่อไม่ล่อ กิเลนวันนี้ขอให้ใจดีกับแอคทีนะผู้ชม ใจดีกับแอคทีเถอะ จะร้องไห้ละ ไปหลอยโค จุกครูไปครับสวยงาม นี่เราไปดีกูดนะครับผม อุ้ยไหลสร้อยมาสวยผู้ชม ไปจ้วกันต่อนะครับ สวย อืมคิวมา ยังไหลต่อครับ โป่งโป้ง มาต่อ มันเหมือนไหลดีนะผู้ชมเลยยังวนอ่างอยู่นะเนี่ย ไปครับ มาครับผม ค่อยๆปั่นค่อยๆปั้นนะตอนเนี้ย ไป ไปคู่ครับ ยังไงดีวะผู้ชม เดี๋ยวเราจวดต่อดีกว่านะครับตามไอ้พินาต้ามันไปคืนมาละนะครับผม ไงก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับผู้ชมวันนี้โอ้โหเป็นเหนื่อยๆว่ะ เอาตรงเป็นเหนื่อยๆนะ ไปครับ สวยงาม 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 ไปต่อครับ โอ้โห ผมว่าผมจะโดนโดนรูดคืนเหมือนพินาต้าแน่เลยผู้ชม เฮ้ยวันนี้อะไรวะเล่นอะไรก็โดนเล่นอะไรก็ มัน มันช่างแค้นใจคักแท้นะครับผม เฮ้ย ซอยมาช่องสองรู้เรื่อง รู้เรื่อง โอ้โหยัง comeback กลับมาได้วะ ยัง comeback กลับมาได้ผู้ชม มาเดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับผู้ชม ไปครับ มาต่อ เอาวะ พอไหวนะครับผู้ชม มันสี่นะผู้ชมนะใครพอพอก่อนได้นะผู้ชมนะแต่ถ้าใครไปกับแอดต่อนะครับผู้ชมนะเดี๋ยวเราจวดกันเลยครับผมขอซื้อวัดใจนะฮะดอกสุดท้ายนะครับผมมา ครับ ไป อืมเต็มข้อผู้ชมผมว่าดอกนี้ส่งมานะ ถังทองไหลได้ด้วยแล้วเต็มแผงคูณเก้ามา อุ้ยที่จอรอคอยร้านจอรอคอยผู้ชม เออ นี่ก็พอฟัดพอเหวี่ยงพอฟังกันหน่อยนะฮะผู้ชมนะ จริงๆทำไมทั้งซี่นี่ไม่ไม่หมอนะครับผม อู้ เราก็รอตั้งนานเชียร์นะครับผม เราก็รอกันตั้งนานเลยเชียร์นะครับลูกฟ้า จบเจ้าเก่าจิ้งไปนะผู้ชมนะครับสำหรับดอกนี้ผมว่าไม่น่ามาต่อแล้วด้วยนะครับผม ไป ถือว่าปลดล็อกแล้วกันนะครับผู้ชมนะโอ้เจมปินาต้ามาบวกกิเลนนี่ก็ถือว่าสุดจัดประหลักฉิกเหมือนกันนะครับผม เอาเป็นว่านะครับผมถ้าชื่นชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะผู้ชมนะเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะผู้ชมนะสวัสดีครับ โอ้ย บ๊ายบายครับผม